สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าวชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดนานๆกดเยอะๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูการดุเหมือนกับดุลูกน้อยดุแกนหยอกนะคะของ นางจำเลยที่สองกับ ลูกชายคนโปรดคือไอ้ขาหมูนะคะอย่านะอย่านะเดี๋ยวแม่ปังนะเดี๋ยวแม่ปังนะไปดูกันค่ะ
แล้วก็มีเข้าหูมาอีก <laughs> เข้าหูมานะคะทุกคนกับการที่ หลายคนก็มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันนะเยอะแยะมากมายนะในข้างนอกนะทุกคนก็ บางคนก็สงสัย บางคนก็สงสัยมาว่าลุงป้าเนี่ยสั่ง ให้คนโน้นฟาดคนนี้นะคนนี้ฟาดคนโน้นหรือไม่ก็บางคนก็โยนหินถามทางว่าใครเป็นคนสั่งอะไรหรือเปล่าถึงได้ พูดโต้ไปโต้กันมาคือเยอะแยะมากมายนะประเด็นนี้ป้าจะพูดสั้นๆนะคะทุกคนป้าเชื่อ แล้วก็มีความมั่นใจอยู่ระดับหนึ่งแหละว่า กลุ่มคนที่ฟาดกันไปฟาดกันมาเนี่ยเถียงกันไปเถียงกันมาเชื่อว่าทุกคนก็มีไลน์ พูดคุยกันหลังไมค์แน่นอน มีเบอร์โทรคุยกันหลังไมค์แน่นอนป้าเชื่อว่าอย่างนั้นเพราะว่าในสิ่งเหตุการณ์ที่ป้าประสบพบเจอมา ก็จะประมาณนั้น โทรคุยกันแล้วก็อย่างงู้นอย่างนี้ไปนะ แต่ว่าอย่าดึงลุงกับป้าไปวุ่นวายเลยแล้วกันนะคนใครจะสั่งอะไรไม่สั่งเนี่ย คือไม่เกี่ยวกับเรา ในการที่ ช่วงหนึ่งที่ไปงานยายอุ่นเนี่ยพาลูกไปด้วยเนี่ยลูกไปเลือกตั้งก็เลยพาไปเยี่ยมตากับยายนะไม่มีอะไรมากกว่านั้นแล้วก็ส่วนใครจะ ตั้งข้อสงสัยหรือบางคนก็อาจจะแบบตั้งประเด็นให้คนสงสัย มากมายนะคะ มันก็เป็นคือป้ามองเป็นง่ายๆเลยบางทีจุดประสงค์ของใครหลายคนเนี่ยเราก็มองไม่ออกหรอกนะบางทีมันก็เหมือนปลวกนะที่คอยแบบค่อยๆกัดแทะไม้ไปเรื่อยๆจนกว่าไม้มันจะผุจะพังนะเหมือนบ้านปู่นี่แหละตอนแรกก็บ้านก็ยังดียังงามอยู่พอปลวกเข้าไปสะสมปนเปไปเรื่อยๆนะกัดไปกัดมาบ้านก็ผุก็พังนะก็ได้รื้อได้ถอนออกไป ก็เชื่อว่าปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นคนที่สร้างขึ้นมาหรือว่า ก่อเกิดเหตุให้มันมีความสงสัยให้มีความระแวงแคลงใจนะก็เชื่อว่า มันเป็นอะไรที่ ก็พูดยากเพราะเรา ดูใจใครเขาเรียกว่าอะไรมองใจใครไม่ออกหมดหรอกนะไม่รู้ว่าใครจริงใจกับเราไม่จริงใจกับเราที่สำคัญก็คือเราจริงใจกับตัวเอง เนี่ยมันจะหนักแน่นที่สุด
ค่ะนี่เป็นสิ่งที่เถิก ทำคลิปนะคะตอนเช้า คลิป8นาทีเนี่ยตอนช่วงต้นจะเป็นช่วงที่เขาฝากให้ แม่บ้านของผู้ใหญ่สรศรีเนี่ยเอาของไปแจกของก็คือ อะไรล่ะ ไอ้ที่นอนลมนะคะที่นอนลมสำหรับคนที่ติดเตียงแล้วเป็นแผล เรื้อรังแผลกดทับพวกเนี้ย ตามที่เขาบอกเรื่องตอนทำโปรโมชั่นเรื่องของยายอุ่นนะคะแต่สังเกตดีๆนิดนึงว่าแต่ก่อนก็จะไปมอบเองแต่ตอนนี้ดูเหมือนจะเป็นการเรียกร้องจากทางผู้ใหญ่บ้านได้รับเป็นคนไปมอบข้าวมอบของนะคะ กลายเป็น คือเขาต้องยอมรับข้อแม้ข้อเรียกร้องของทาง พวกผู้ใหญ่บ้านพวกฝ่ายปกครองท้องถิ่น ตอนนี้เมียแม่ผู้ใหญ่ก็กลายเป็นอะไรที่ไปมอบนู่นไปมอบนี่มันก็จะเป็นผลงานของทางหมู่บ้านไปนะคะว่าสามารถไปขอทุนขออะไรอะไรอย่างนี้ได้เป็นลักษณะที่คนที่ทำราชการมาจะรู้ดีการขอทุนไปทำนู่นทำนี่จะเป็นเรื่องสำคัญ แต่ก็เป็นสิ่งที่ดีการทำอันนี้ดิฉันได้ทำ แคปปกเอาไว้ก็ถือว่าโอเคดีอันเนี้ยแจกแล้วมันได้ประโยชน์มันเป็นอะไรที่ทางโรงพยาบาลเขาได้ใช้กับคนไข้หลายๆคนให้ไปที่โรงพยาบาลก็เป็นเรื่องดีค่ะ ใคร คนไข้คนไหนที่เดือดร้อนครอบครัวไหนเดือดร้อนก็ไปขอหยิบขอยืมขออะไรแล้วก็คือแต่ต้องฝากเรื่องดูแลรักษาอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะแต่เป็นเรื่องที่ดีอันนี้ชื่นชม และตอนช่วงท้ายประมาณนาทีที่6เขาก็จะมาพูดถึงเรื่องที่ว่ามีข่าวมาคนข้างนอกทะเลาะกันสังเกตไหมคะว่าเขาไม่กล้าเอ่ยชื่อใครเลยคนข้างนอกคือใครอะไรยังไงใครทะเลาะกันแล้วก็มีการพูดให้คิดว่ามีคำสั่งมีอะไรอย่างนี้มาหรือเปล่าคือทุกอย่างเป็นอะไรที่มันค่อนข้างที่มันจะกว้างๆขึ้นมาโดยที่ คนที่ทำคลิปขึ้นมาแล้วก็บอกว่าไอ้ไหลเนี่ย ที่กล้ามาตั้งคำถามฝากถึงไอ้ขาหมูฝากถึงบูมน้อยเนี่ยไปรับคำสั่งใครมาหรือเปล่า อีเถิกก็ไม่กล้าดิฉันถึงบอกว่าเป็นการลักษณะดุไกลๆเหมือนก็อย่านะเดี๋ยวแม่ปางนะอย่าทำผิดนะคือเหมือนดุลูกเล็กๆมันไม่ได้น่ากลัวอะไรเลยแทนที่จะพูดไปตรงๆว่าการที่คุณไปพูดแบบนั้นแล้วคุณมีภาพของว่าคุณเคยเป็นคนของฉันคนจะคิดว่ายังไง แล้วฉันกับสามีฉันเพิ่งไม่พอใจคุณขึ้นมาแล้วคนก็จะคิดว่าเป็นฉันที่ไปสั่งน้องชาย ให้แกล้งคุณอย่างนั้นหรือ อีเถิกไม่กล้าค่ะอาจจะกลัวว่าเดี๋ยวพาดพิงแล้วจะโดนฟ้องหรือเปล่า แต่เราจะเห็นว่าไม่ได้พูดอะไรอย่างแข็งขันแล้วก็มีการพูดทำนองว่าพวกคุณก็มีหลังไมค์หลังบ้านกันทำไมไม่คุยกันตรงนี้แหละค่ะที่ดิฉันตลก ตอนที่คุณมีปัญหากับยูทูบเบอร์คนอื่นๆของคุณ เขาก็บอกว่าทำไมไม่คุยกันหลังบ้านคุณก็บอกก็ดีแล้วที่ผัวคุณด่าออกสื่ออย่างนั้นพูดออกมาในไลฟ์อย่างนั้นมันเป็นอะไรที่มันตรงใจตรงไปตรงมาที่สุดแล้ว เห็นไหมคะ ตัวคุณคุณก็มีหลังบ้านกับไอ้ขาหมู ทำไมไม่ไปบอกไอ้ขาหมูให้ยอม ทำคลิปแล้วก็บอกว่าไม่ได้หมายถึงคุณไม่ได้อะไรยังไงก็ว่ากันไป แต่คุณก็เลือกมาทำคลิปทำคอนเทนต์ แต่เป็นการลักษณะเหมือนกับไกลๆว่าฉันไม่เกี่ยวด้วยกับเรื่องพวกนี้นะ ฉันไม่เกี่ยวด้วยเลยโดยที่จริงๆก็บอกว่านั้นที่พาลูกไปก็อันไปลูกเลือกตั้งนะใช่แต่อีกอย่างหนึ่งนี่นะคะอย่าบอกนะคะว่าไม่ได้มีการเตรียมกันก่อนเพราะไม่งั้นน้องชายคุณคงไม่สามารถที่จะเตรียมหาหนังสือหนังหา ว่าหลานชายเรียนอะไรเอาไปให้อ่านได้หรอกค่ะ คุณบอกกันไว้ก่อนคุณรู้กันไว้ก่อนว่าหลานชายจะมาจะไปเถียงนาจะไปคุยนั่นคุยนี่จะไปอะไรก็ว่ากันไปมันถึงได้มีภาพอะไรอย่างนั้นออกมาเพราะฉะนั้นไอ้ลับลมคมในของคุณนะมันเห็นอยู่ โดยเฉพาะที่ ไอ้ขาหมูปกติ กับไอ้ไหลแล้วก็บุมน้อยเนี่ยทุกคนเข้ากันดีสามคนที่สนับสนุนกันตอนที่ไอ้ไหลจะกลับเข้าไปอยู่ในนาดงดอกอยากจะมาช่วยขายของอยากมาอะไร มันจะมีเรื่องราวขบวนการแห่ไหลไอ้ขาหมูเนี่ยเป็นตัวตึงอันดับหนึ่งที่เรียกว่าถ้าไอ้ไหลเป็นพ่อนาคแล้วก็ไอ้คนที่ไอ้ไหลขี่คอไปเข้าไปบวชในวัดนี่ก็คือไอ้ขาหมูนะคะแห่ไหลอันดับหนึ่งพาเข้าไปแล้วอยู่ไม่อยู่ไอ้ไหลก็มาทำอย่างนี้ถ้าไม่ได้แรงสนับสนุน จากพี่สาวจากไอ้ผัวซึ่งเป็นตัวตึงที่สุดในนี้เนี่ยจะกล้าเหรอ ไอ้ไหลจะกล้า ตัดทอน FC อะไรของตัวเองอย่างนั้นหรือ ตรงนี้แหละค่ะที่คุณไม่เคลียร์เลยจริงๆถ้าคุณออกชื่อมาตรงๆแล้วบอกเลยว่านาทีอย่าพูดอย่างนี้คุณทำคลิปอย่างนี้ขึ้นมาแล้วคือคุณพูดได้โดยที่ไม่เสี่ยงนะคะเพราะเขาทำคลิปขึ้นมาจริงๆแล้วทำให้คนคิดอย่างนั้นจริงๆ FC คุณไปเม้นข้างล่างจริงๆว่าอย่าลากลุงลากป้ามาเกี่ยวเพราะฉะนั้นเนี่ย คุณเดือดร้อนจากคลิปเขาคุณสามารถจะพูดตรงๆว่าคุณไม่ควรจะทำคลิปแล้วให้คนคิดไปเองอย่างนั้นนะ ฉันเสียหายคุณพูดได้แต่คุณไม่พูดอะไรที่พูดไม่ได้พูดแล้วเป็นเรื่องเป็นราวคุณกับผัวคุณขยันพูดมาก นี่คือปัญหาของคุณสองผัวเมียในการสื่อสารกับ FC ค่ะ แทนที่จะพูดตรงๆคุณมาพูดกำกวมอ้ำอึ้งแบบเนี้ย คุณก็ ไอ้ขาหมูมันสามารถจะเอาไปใช้ได้ว่าป้าเขาไม่ได้ออกชื่อกูนะเขาไม่ได้ว่ากูนะเขาอาจจะว่าอียานก็ได้นะเพราะอียานเป็นคนชี้เป้า ดิฉัน ตรงกันข้ามเลยค่ะดิฉันบอกว่าดูแล้วไอ้ขาหมูไม่น่าจะหมายถึงอีศึกไม่น่าจะกล้าว่าอีศึกน่าจะหมายถึงช่องดอกกระทือพัทยามากกว่าหรืออีก้อยมากกว่า ไม่น่าจะกล้าไป อ้างอีเถิกขนาดนั้น ในขณะที่ FC ของคุณเองนั่นแหละไปบอกไอ้ขาหมูว่าอย่าดึงลุงดึงป้าเข้ามาเกี่ยว พวกคุณมองว่า คุณไปเปิดไฟไอ้สิ่งที่ไอ้ขาหมูพูดหมายถึงคุณเพราะฉะนั้นคุณควรที่จะ แล้วถ้าคุณรู้ก็คือว่า FC คุณมาบอกคุณคุณควรที่จะพูดจาให้ตรงๆชัดถ้อยชัดคำเต็มปากเต็มคำหายใจเข้าปอดลึกๆค่ะอย่าป๊อด ทำไมกับคนอื่นคุณปากดีมากเลยกับหลานสาวคุณเวลาคุณว่าหลานสาวคุณไปกระแดดกระแดอะไรตรงนั้นตรงนี้คุณปากดีคุณเสียงแข็งคุณเสียงแจ๋วคุณหัวเราะ แต่กับไอ้ขาหมูคุณไม่กล้าคุณกลัวอะไรมัน มีความลับอะไรที่ไอ้ขาหมูอาจจะแฉพวกคุณได้บริษัทคุณได้หรือเปล่า อย่าลืมว่าคนที่ทำบัญชีคุณบนบัญชีในตอนต้นๆคือคนของไอ้ขาหมูบริษัทของไอ้ขาหมู ไอ้ไหลมันพูดเองว่าบริษัทเนี้ย ฉาบหน้าเป็นพี่สาวพี่เขยที่เป็นประธานเป็นเจ้าของบริษัทนู่นนั่นนี่แต่คนที่มีอำนาจลงนามมีอำนาจในทุกอย่าง คือเมียของไอ้ขาหมูคุณกลัวตรงนี้หรือเปล่าคุณถึงไม่กล้าเอ่ยชื่อออกมาตรงๆและแบบนี้มันก็ได้ใจทำไปเรื่อยๆทำมาหากินกับความขี้ขลาดของคุณไปเรื่อยๆ